ครับ ก็ จะขออนุญาตเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับในวาระที่สามช่วงนี้จะพบกับอาจารย์ประจำวาระเช่นเดิมก็จะเป็นอาจารย์รุ่งนิกรสุมงคลนะครับอาจารย์อ่าประวัติสั้นๆนะครับก็เช่นเดิมนะครับเป็นอาจารย์ที่สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์คณะนิติศาสตร์ แล้วก็ท่านเนี่ยเป็นอาจารย์พิเศษในปัจจุบันนะครับของระดับระดับปริญญาตรีและปริญญาโทของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะฮะแล้วก็มีประสบการณ์เป็นอดีตผู้จัดการทั่วไปของบริษัทอาเจไทยจำกัด แล้วก็เป็นอดีตผู้จัดการทั่วไปของบริษัท Royal Food Services จำกัดที่ผลิตและจำหน่ายโอเบเกอรี่ Dunkin' Donuts และก็โอบองแปงนะครับ ครับแล้วก็สุดท้ายเป็นอดีต เอช อาร์ Director ของกลุ่มบริษัทสุรพลฟู้ดนะครับ แล้วก็เอ่อยังเคยเป็นอดีต เอช อาร์ Director ของบริษัทไทยคอปเปอร์อินดัสทรีจำกัดด้วยครับโอเคก็เดี๋ยวเราถัดไปเชิญอาจารย์ขึ้นมาอ่าพูดคุยเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานหัวข้อในวันนี้เลยครับเรื่องสัญญาห้ามไปทำงานกับคู่แข่งหลังพ้นสภาพนะครับคุณ คุณต้องครับ <laughs>
เห็นไหมครับ เห็นหน้าจอไหม ขึ้นไหมครับ
เห็นค่ะ
อ๋อเห็นแล้วนะ เอ่ออ่ะวันนี้ก่อนมีคำถาม เสียงจะก้องนิดนึงครับอาจารย์มาอยู่ ห้องนี้มันเสียงก้อง ไม่แน่ใจว่า เดี๋ยวจะพยายามพูดให้ช้าลงแล้วกันนะครับ เอ่อครั้งนี้ อาจารย์เตรียมเรื่องที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งมาคุย มันจะเกี่ยวพันกับเรื่องที่เคยพูดให้ฟังเมื่อ สามสี่ เดือนก่อน นะครับ ก็คือตอนหลังเนี่ยพอดีมีคนโทรมาปรึกษาเรื่อง อะไรอะสัญญา เอ่อเป็นบริษัทที่เขาทำทำพวกซอฟต์แวร์ขายอะไรเงี้ยนะครับ ก็โทรมาถามว่า พนักงาน ที่เป็น ผู้บริหารอะไรเงี้ย ที่เป็นโปรแกรมเมอร์นะครับ เเวลา ลาออกไปแล้วนะครับกลัวไปทำงานกับคู่แข่งเขาก็เลยทำสัญญา ห้ามไปทำงานกับคู่แข่ง สองปีสามปีสี่ปีห้าปีก็ว่าไปอะไรเงี้ยทำได้ไหมอะไรเงี้ยนะครับซึ่งจริงๆก็คุยไปหลายรอบว่าสัญญามันทำได้แต่ ก็ต้องกำหนด รายละเอียดให้ชัดเจนจะได้เป็น ที่เข้าใจตรงกันระหว่างทั้งพนักงานและบริษัทอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่า ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานในมาตรา สิบสี่ทับหนึ่ง นะครับ พวกสัญญาระเบียบคำสั่ง นะครับที่ นายจ้างทำแล้วได้เปรียบลูกจ้างเกินสมควรศาลก็มีอำนาจสั่งให้ข้อบังคับเกี่ยวกับทำการทำงานระเบียบคำสั่ง มีผลใช้บังคับเป็นธรรมและพอสมควรแก่กรณีเป็นธรรมและพอสมควรแก่กรณีเช่น ระยะเวลานานไปก็ลดลงให้ได้แต่ใช้บังคับได้นะครับแต่ว่าระยะเวลานานไปก็ลดลงให้ได้ ค่าเสียหายเยอะไปศาลก็ลดลงให้ได้อะไรประมาณนี้นะครับคำว่าพอสมควรแก่กรณีไม่ใช่ว่าทำไม่ได้เลยก็คือทำได้แต่ว่าให้มันเหมาะสมอะไรเงี้ยนะครับ มันมีข้อกฎหมาย ที่ว่าด้วยสัญญาอันไม่เป็นธรรมพอศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับก็พูดถึงเรื่องนี้อยู่ว่าถ้ามีข้อตกลงข้อตกลงคือสัญญานะครับในการ จำกัดสิทธิเสรีภาพในการประกอบอาชีพ นะครับ ที่ไม่เป็นโมฆะก็คือมีผลได้เนี่ยมีผลใช้บังคับได้นะครับแต่เป็นข้อตกลงเป็นสัญญาที่ จำกัดสิทธิ มากเกินไปนะครับ ให้มีผลบังคับได้เท่าที่เป็นธรรมและพอสมควรแก่กรณีเท่านั้น ก็คล้ายๆกับกฎหมายแรงงานมาตรา สิบสี่ทับหนึ่ง แต่ว่าในพรบสัญญาที่ไม่เป็นธรรมก็ขยายความว่า ในการวินิจฉัยว่าการจำกัดสิทธิและเสรีภาพ ที่ต้องรับภาระมากกว่าที่พึงคาดหมายได้หรือไม่นั้น ให้พิเคราะห์ถึงขอบเขตด้านพื้นที่ก็ให้ดูเรื่องพื้นที่ว่าครอบคลุมแค่ไหนระยะเวลาในการจำกัดสิทธิและเสรีภาพว่านานแค่ไหนนะครับและความสามารถ โอกาสในการประกอบอาชีพการงาน หรือทำนิติกรรมในรูปแบบอื่นใดกับผู้อื่นของผู้ถูกจำกัดสิทธิ์ก็คือว่าดูว่ามี จำกัดสิทธิ์เรื่องการจะไปทำงานนี่เกินไปไหมอะไรเงี้ยไปประกอบอาชีพใหม่เนี่ยจำกัดสิทธิ์ไว้เกินไปไหมหรือเปล่าอะไรเงี้ย นะครับ ก็ฉะนั้นก็จะ ให้ดูว่าการจำกัดสิทธิ์เนี่ย ให้มองในแง่ของพื้นที่ระยะเวลาแล้วก็โอกาสในการไปประกอบอาชีพอื่นมีฎีกาเป็นตัวอย่างอยู่สองอันนะครับ ฎีกาที่ สองหนึ่งหกเก้าและของสองห้าห้าเจ็ด อันนี้เป็นเรื่องของ ห้างที่เข้าใจว่าคนน่าจะมีได้ไปใช้บริการมาเป็นห้างที่ขายพวกอุปกรณ์ก่อสร้างนะ นะครับที่ เป็นเบอร์หนึ่งแหละนะครับ ชื่อถ้าพูดไปก็จะรู้เลยว่าเป็นห้างอะไรนะฮะมีสาขาอยู่ทุกจังหวัดเลยห้างนี้นะครับจะเป็นห้างที่ขายไม่ใช่ห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะครับขายพวกวัสดุก่อสร้างกระเบื้องอุปกรณ์ประตูหน้าต่างโคมไฟอะไรประมาณนี้นะครับ เรื่องมีอยู่ว่าบริษัทเนี่ยนะครับเป็นบริษัทมหาชนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ นะครับก็เป็นห้างขายอุปกรณ์ เครื่องอุปกรณ์ตกแต่งบ้านแหละนะครับ ก็ มีพนักงานตำแหน่งผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการ ปรากฏว่า ตัวเจ้าของตัวกรรมการผู้จัดการกับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการ น่าจะความคิดเห็นไม่ตรงกันก็เลย ต้องแยกทางกันแล้วเขาก็ทำข้อตกลงพิเศษกันขึ้นมาว่า ให้ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการเนี่ย นะครับหยุดงานได้ นะครับ ก่อนก่อนที่จะพ้นสภาพเนี่ยหยุดงานได้ประมาณสี่เกือบห้าเดือนเลยสี่เดือนครึ่งโดยประมาณนะครับ คือเขารู้สึกถ้าจำไม่ผิดเขาจะ ไปคุยกันข้อตกลงเนี่ยตอนประมาณเดือนสิงหา บริษัทก็เลยบอกว่าตั้งแต่เดือนสิงหาถึงเดือนธันวาไม่ต้องมาทำงานแล้ว แต่บริษัทก็จะจ่ายเงินค่าจ้างให้ตามปกติ คือได้รับเงินเดือนทุกเดือนจนถึงสิ้นปีแต่ไม่ต้องตัวไม่ต้องมาทำงานแล้วก็ความคิดเห็นไม่ลงรอยกันเยอะมาก็เถียงกันเฉยๆอะไรเงี้ย ก็ก็เลยบริษัทก็จะจ่ายเงินค่าจ้างให้เป็นเงิน แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาท เท่ากับค่าจ้างประมาณสี่เดือนกว่าก็ประมาณห้าเดือนนะครับ ทีนี้ แต่มีข้อตกลงว่าหลังจากพ้นสภาพการเป็นพนักงานไปแล้วหนึ่งปีภายในหนึ่งปีเนี่ยห้ามไปทำสัญห้ามไปนะครับ ห้ามไปประกอบกิจการนะครับ หรือ หรือก็คือห้ามไปประกอบกิจการที่มีลักษณะอย่างเดียวกันกับบริษัท นะครับภายในระยะเวลาหนึ่งปีหนึ่งหลังจากพ้นสภาพการเป็นพนักงาน ถ้าไป ฝ่าฝืนข้อตกลง ก็จะต้อง เอ่อคืนค่าจ้าง แปดแสนกว่าเนี่ยพร้อมกับเบี้ยปรับหนึ่งเท่าแล้วถ้าฝ่าฝืนแล้วมีความเสียหายเกิดขึ้นก็ต้องจ่ายค่าเสียหายให้กับบริษัททั้งหมดอะไรเงี้ยนะครับ ปรากฏว่า พอลาออกไปเดือนเดียวเองนะครับข้อเท็จจริง ถ้าไปอ่านในในคำพิพากษา ศาลฎีกาโดยละเอียดเนี่ยเดือนเดียวเนี่ยพนักงานที่ลาออกไปเนี่ยคือคือเขาพ้นสภาพเดือนสิ้นปีใช่ไหมครับ มกราเนี่ยเขาก็ไปทำงานกับ กับบริษัทคู่แข่งเลย ไปทำงานกับบริษัทที่ขายอุปกรณ์วัสดุก่อสร้างอุปกรณ์ตกแต่งบ้านเนี่ยที่เป็นคู่แข่งกันเลยนะครับ ก็ ก็บริษัท นายจ้างเดิมก็เลยไปฟ้องเรียกค่าเสียหายนะครับ สิบสี่ล้านบาท อ้างว่ายอดขายตั้งแต่คนนี้ออกไปอ่ะแล้วก็ไปทำงานกับคู่แข่งทำให้ยอดขายในปีต่อมาของเขาตกไป หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาท ก็เลยเรียกค่าเสียหาย บอกว่ากำไรเนี่ยยอดขายเท่านี้กำไรมันหายไปสิบสี่ล้านก็เรียกค่าเสียหายสิบสี่ล้านแล้วก็ให้คืนค่าจ้าง แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทพร้อมพร้อมเบี้ยปรับหนึ่งเท่าก็เป็นเงินหนึ่งล้านหก กว่าๆนะครับ รวมค่าเสียหายกับเงินค่าปรับที่ต้องคืนเนี่ยนะครับเงินค่าจ้างค่าปรับที่ต้องคืนก็รวมเป็น สิบห้าล้านหกแสนสามหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาท ให้คืนเงินจำนวน สิบห้าล้านหกแสนเนี่ย พร้อมกับดอกเบี้ยอัตราร้อยละสิบห้าต่อปีนะครับ ศาลฎีกาก็ตัดสินแล้ว กรณีนี้ นะครับพนักงาน ไม่ถือว่าพนักงานไม่ผิดสัญญาโจทก์ไม่มีสิทธิ์เรียกค่าเสียหาย ศาลฎีกาเห็นว่าข้อตกลงห้าม นะครับในในวรรคสุดท้ายที่เขียนไว้นะครับศาลฎีกาแผนกคดีแรงงานพิจารณาเห็นว่าข้อตกลงในการห้ามจำเลยหลังพ้นสภาพการเป็นลูกจ้างของโจทก์นั้นเป็นข้อตกลงในการจำกัดสิทธิของจำเลยจึงต้องตีความในข้อตกลงดังกล่าวโดยเคร่งครัด เมื่อเงื่อนไขในในข้อตกลงนั้นเป็นการห้ามมิให้ประกอบกิจการหรือเข้าร่วมในการประกอบกิจการใดๆเอง อ่ามีคน เอ่อได้ยินได้ยินเสียงแล้วมันมันก้องใช่ไหมครับรู้เรื่องไหมครับ เมื่อกี้น้องเขามาบอกว่าเสียงมันก้อง
อ่า เสียงจะ Echo นิดหนึ่งครับ
อ่าโอเคโอเค นะครับก็ ก็เลยทำให้ จากข้อความที่เขียนว่าห้ามประกอบกิจการหรือห้ามเข้าร่วมในการประกอบกิจการใดๆนะครับ แต่ว่าข้อเท็จจริงปรากฏว่า พนักงานที่ลาออก ไปเข้าทำงานเป็นลูกจ้าง ไม่ได้ไปร่วมประกอบธุรกิจ เขาเลยตีความว่า ข้อตกลงที่ที่ทำไว้นะครับพนักงานไม่ผิด ก็เลยไม่ไม่มีความถือว่าพอไม่ไม่ผิดไม่ผิดสัญญาเนี่ยก็โจทก์ไม่มีสิทธิ์เรียกค่าเสียหายไม่มีสิทธิ์เรียกค่าจ้างคืนไม่มีสิทธิ์เรียกค่าปรับได้นะครับก็ ก็ก็คือ พนักงานเป็นฝ่ายชนะคดีในในคดีนี้นะครับ ส่วนคำพิพากษา ต่อมาที่เอามาเทียบให้ดูนะครับคือ สามห้าเก้าแปดทับสองห้าหกหนึ่ง อันนี้เรื่องเรื่องคล้ายกันเลยนะครับเรื่องคล้ายๆกันเลยแต่ คำตัดสินเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือว่า บริษัทจ้างพนักงานเข้าทำงานในตำแหน่ง ผู้จัดการโรงงาน นะครับ ก็ค่าจ้างเดือนละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ โดยมีข้อตกลงว่า ห้ามพนักงานเนี่ยนะครับ หลังพ้นสภาพภายในสองปีเนี่ยไปทำงานกับบริษัทที่มีลักษณะ เป็นคู่แข่งทางการค้ากับบริษัทของของบริษัทและก็บริษัทในเครือนะครับถ้าผิดสัญญาก็ต้องชดใช้ค่าเสียหาย แล้วก็พนักงานก็ลาออกไป แล้วก็เหมือนกันเลย ลาออกไปได้เดือนเดียวก็ไปทำงาน ในตำแหน่งผู้จัดการทั่วไปฝ่ายขายและการการค้าของบริษัทคู่แข่ง นะครับของบริษัทคู่แข่งแต่ตำแหน่งเปลี่ยนไปนะครับตอนอยู่กับบริษัทนายจ้างเดิมเป็นผู้จัดการโรงงานแต่ไปอยู่กับบริษัทนายจ้างใหม่เป็นผู้จัดการทั่วไปฝ่ายขายไอ้ฝ่ายการตลาดและการค้านะครับ แต่ว่าลักษณะเป็นคู่แข่งกัน นายจ้างเดิมก็เลยไปฟ้องศาลขอให้บังคับให้พนักงานลาออกจากบริษัทนายจ้างใหม่ พร้อมกับ ให้ใช้ชดใช้ค่าเสียหายจนกว่าจะลาออกนะครับโดยวิธีการคำนวณค่าเสียหายที่เขาเรียกก็คือว่าระยะเวลาที่ยังไม่ลาออกคือตั้งแต่ไปทำงานกับคู่แข่งแล้วพอถูกแจ้งให้ลาออกไม่ยอมลาออกเนี่ยก็เอา ค่าจ้างที่เคยได้รับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาทเนี่ย คูณกับระยะเวลาที่ยังไม่ลาออกหรือให้ใช้เงินจำนวน สองล้านแปดแสนสี่หมื่นแปดพัน แปดร้อย บาทพร้อมอัตราดอกเบี้ยร้อยละสิบห้าตั้งแต่วันฟ้องไปจนกว่าจะชำระเสร็จ ศาลแรงงานศาลฎีกาแผนกคดีแรงงานก็ วินิจฉัยว่า ลักษณะของ สัญญา นะครับที่ทำกันไว้ว่าห้ามไปทำงานกับคู่แข่งเนี่ยเป็นการเป็นสัญญาที่ที่ทำได้เพราะว่า เป็นการห้ามไปทำงานกับคู่แข่งเฉพาะห้ามไปทำงานกับ ธุรกิจที่เป็นคู่แข่งกันแต่ไม่ได้ห้ามไปทำงานกับธุรกิจอื่นคือสามารถไปทำ ไปทำงานกับ บริษัทที่เป็นลักษณะธุรกิจอื่น ได้นะครับไม่คือไม่ได้ห้ามเด็ดขาดว่าห้ามไปทำงานอะไรเลยนะครับแล้วก็ระยะเวลาก็สองปีก็อยู่ในในระยะเวลาที่ที่ ที่พอสมควรห้ามได้นะครับ ก็ทำให้ นะครับศาลตัดสินว่านะครับพนักงานผิดสัญญา แต่ ค่าเสียหายที่ บริษัทนายจ้างเรียกร้องมาสองล้านแปดเนี่ยมันเยอะเกินไป ศาลก็ลดให้เหลือให้ ให้จำเลยคือพนักงานเนี่ยที่ผิดสัญญาเนี่ยจ่ายค่าเสียหายให้กับบริษัทนายจ้างเดิมเป็นเงิน ห้าแสน บาท ห้าแสน บาทก็ถือว่าเยอะอยู่พอสมควรนะครับแต่ฟ้องมาสองล้านแปดแต่ศาลตัดสินว่าผิดแล้วก็ให้จ่าย นะครับค่าเสียหายเป็นเงิน ห้าแสน บาทนะครับ ในสองคดีนี้ก็จะเห็นว่า ในคดีแรกนะครับที่บริษัทฟ้องแล้วแพ้เนี่ย ฎีกาที่ สองหนึ่งหกเก้าทับสองห้าห้าเจ็ด เพราะว่าการเขียนข้อความในสัญญาไม่รัดกุม ไปเขียนว่า ห้ามไปประกอบธุรกิจหรือร่วมประกอบธุรกิจ ไม่ได้ไม่ได้เขียนว่าห้ามไปทำงาน ด้วย นะครับก็เลยทำให้ศาลก็ตีความแบบ แบบเคร่งครัดมากๆก็เลยเป็นประโยชน์กับพนักงานไป นะครับอันนั้นก็ อันนั้นก็แย่ไป นะครับก็ถือว่าเป็นความผิดพลาดแหละไม่รู้ว่า เราก็ไม่รู้ข้อเท็จจริงว่าคนทำสัญญาจ้างเนี่ยเป็นฝ่ายบุคคลหรือเป็นฝ่ายกฎหมาย นะครับแต่ทำให้บริษัท เสียเปรียบแหละนะครับในการ ฟ้องร้องคดี ครับ มีคำถามไหมครับ เรื่อง เอช อาร์ ก็ได้วันนี้เราก็ได้ เอ่อ เอช อาร์ Director จากบางจากมาแชร์ความรู้ก็ ก็ อาจารย์ฟังอยู่ช่วงท้ายๆก็น่าจะโอเคนะครับก็เป็นแนวคิดที่ดี เขียนมาในแชทก็ได้นะครับเขียนมาในแชทก็ได้ หรือถ้าสะดวกก็เปิดไมค์ถามจะได้ครบถ้วน
ท่านสมาชิกท่านใดมีคำถามไหมคะ ถามอาจารย์ได้นะคะ สามารถยกมือขอเปิดไมค์หรือพิมพ์คำถามในช่องแชทได้นะคะ
ปกติปกติชมรมเราจะคนเยอะมากแต่เดือนนี้คนน้อย สงสัยจะเพราะว่าเดือนธันวาหรือเปล่า นะครับเป็นเดือนที่ เอช อาร์ ยุ่งเพราะปกติจะเข้ากัน เจ็ดสิบแปดสิบ คนอะไรเงี้ยนะครับครั้งนี้จะน้อยนะ มีคำถามไหมครับเรื่องอื่นก็ได้เรื่อง เอช อาร์ ก็ได้นะครับ ปกติคำถามจะเยอะ จนตอบไม่ไหว วันนี้ เงียบ ปีหน้าชมรมเราออกโปรแกรมยังครับ
อ๋อสำหรับโปรแกรมโปรแกรมปีหน้าอันนี้ได้มีชี้แจงช่วงต้นไปแล้วนะครับ
โอเค
ว่ามีหัวข้อเรื่องใดบ้างวันที่เท่าไหร่บ้าง
ได้รู้กำหนดการ เรา ก็ เรื่อง เอช อาร์ ปีหน้าที่เรารอกันก็จะมีสองประเด็นนะเรื่องที่ อาจจะมีผลกระทบ พอสมควรนะครับ หนึ่งคือเรื่องค่าจ้างขั้นต่ำ ป่านนี้ก็ยังไม่สรุปว่า ออกหัวออกก้อยนะครับ เพราะว่า เรื่องเกี่ยวกับการปรับค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่อง ไตรภาคี ไตรภาคีคือคณะกรรมการค่าจ้างแห่งชาติเนี่ยที่มีอำนาจพิจารณาปรับค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อำนาจของนายกไม่ใช่อำนาจของรัฐบาลนะครับเป็นอำนาจของคณะกรรมการค่าจ้างแห่งชาติ ซึ่งโครงสร้างก็คือว่าเขาจะมีตัวแทนจากลูกจ้างตัวแทนจากนายจ้างตัวแทนจากภาครัฐ เป็นสามส่วนสมมติว่าฝ่ายละฝ่ายละเจ็ดคนทั้งหมดก็จะสมมติว่าฝ่ายละเจ็ดก็จะทั้งหมดจะมียี่สิบเอ็ดคนยี่สิบเอ็ดเสียง ซึ่ง ฝ่ายรัฐบาลเนี่ยตัวแทนจากรัฐบาลคือคนที่จะตัดสินว่าขึ้นหรือไม่ขึ้นอะไรเงี้ยครับเพราะว่าลูกจ้างก็อยากให้ขึ้นนายจ้างก็อยากให้คงเดิม ฉะนั้นถ้ารัฐบาลยกมือฝั่งลูกจ้างก็แปลว่ามีการปรับค่าจ้างขั้นต่ำนะ ถ้านายจ้างยกมือไปไปสนับสนุนฝั่งนายจ้าง ก็คงสภาพเดิมหรือตามที่นายจ้าง ต้องการฉะนั้นจริงๆมันเป็นกรรมการไตรภาคีแต่เสียงจริงๆจะไปอยู่ที่ ตัวแทนฝั่งรัฐบาลซึ่ง ป่านนี้ก็ยังไม่จบว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้นนะครับ นะฮะแต่ว่าขึ้นก็คง ไม่ได้เยอะมากนะครับ มีมีก็มีโอกาสที่จะขึ้นนะฮะแต่ไม่ได้ขึ้นเยอะเหมือนที่ที่เขาหาเสียงกันตอนเลือกตั้งนะครับ ประเด็นที่สองก็คือเรื่องประกันสังคมที่เขาศึกษาว่าจะมีการปรับเพิ่มฐานจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน เป็น ปีหน้าจะปรับฐานให้เป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เพื่อมาคิด เงินเพิ่มเงินสมทบ ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยอันนี้ก็ รัฐบาลก็จะเป็นคนที่ตัดสินใจแหละนะครับเพราะว่าตอนนี้บอร์ดประกันสังคมยังเป็นชุดเดิม ก็รัฐบาลก็มีสิทธิ์ที่จะ มีอิทธิพลเข้าไปในการตัดสินใจ ก็ดูจากสภาวะเศรษฐกิจแนวโน้มมีโอกาสสูงที่จะไม่ ไม่ปรับฐานเพื่อคิดค่าจ้างก็อาจจะต้องใช้ฐาน หนึ่งหมื่นห้าพัน ไป แต่ค่าจ้างขั้นต่ำคิดว่ามีแนวโน้มว่าจะได้ปรับแต่ว่าในในเรทที่ไม่ได้สูงมากครับ ก็รอ นะครับอีกอาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งก็รู้แล้ว
โอเคครับก็ถ้าเกิดยังไงเอ่อผู้เข้าร่วมหรือสมาชิกท่านใดมีคำถามย้อนหลังเนี่ยก็สามารถติดต่อทางชมรมผ่านทาง Facebook Fanpage หรือ ไลน์ โอ เอ หรือทางต่อกับเมย์ก็ได้ครับก็จะนำคำถามนี้ไปสอบถามกันทางท่านวิทยากรแล้วก็จะนำมาตอบนะฮะโอเคสำหรับการประชุมสัมมนาประจำเดือนในวันนี้ก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้นะครับสำหรับปีหน้าก็หรือเดือนถัดไปเนี่ยก็คือจะเป็นหัวข้อ Succession Planning การวางแผนหาผู้สืบทอดตำแหน่งนะครับเป็นหัวข้อแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะ จัดในวันพุธที่สามของเดือนเหมือนเดิมจะตรงกับวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนะครับก็ฝากทุกท่านติดตามด้วยนะครับส่วนยังไงวันในวันนี้ขอบคุณอาจารย์รุ่งนิกรเช่นเดิมนะครับที่มาทำหน้าที่วิทยากรประจำวาระของเรา วันนี้ขอบคุณผู้เข้าร่วมทุกท่านและก็ท่านอาจารย์ด้วยครับ